สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ BTube ช่องนี้นะ หรือว่า ATube เก่านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ แล้วก็ท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ด้วย เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอ่อสำหรับมีคอมเมนต์หนึ่งต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่บอกว่าคุณเอ คุณเอ ไปทำสัมภาษณ์คุณนนกุลศรีที่สัมภาษณ์ เอ่อเรื่อง Remember ใช่ไหมคะ เออ เอก็บอกเออ เดี๋ยวไปหามานะ หาเจอจริงๆ แฟนจริงเขา คือเออะไอพวกคำสัมภาษณ์คุณนนกุลอะไรอย่างเนี้ยมันหาได้จากช่อง ข่าวบันเทิงตรงไหนมันก็หาได้แหละ แต่เออะอยากจะรู้ความคิดว่า แฟนเมืองนอกอะเขารู้สึกยังไงกับ ดาราบ้านเรา คุณนนกุลคุณแอฟที่ไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศอะเออยากจะรู้มุมมองของคนเมืองนอกนะ แล้วคนนี้เอไปเจอจริงๆก็คือแฟนอินเตอร์นะเขาก็โพสต์วิดีโอ ตัดมาแค่บางช็อตที่เขาประทับใจนะ เป็นช็อตที่สัมภาษณ์คุณนนกุลว่าเออ ประมาณว่าดูแล take care คุณแอฟยังไงช่วงนี้อะไรอย่างเนี้ย คุณนนกุลอ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูพูดคร่าวๆสั้นๆนะคะ ก็คือคุณนนกุลเออะฟังคำถามไม่ค่อยชัด เพราะว่านักข่าวเสียงเบามาก แต่ฟังจากคำพูดคุณนนกุลอ่ะชัดเจน คุณนนกุลก็พูดว่า คุยกันทุกวัน ส่วนมากเรื่องที่คุย เน้นหนักไปในเรื่องของให้คุณแอฟรักษาสุขภาพให้ดี ให้เน้นออกกำลังกายเยอะๆ <coughs> แล้วนักข่าวก็จะถามจ่อว่าเราพูดบ่อยไหมแล้วคุณแอฟทำหรือยังอะไรอย่างเนี้ย ซึ่งคุณนนกุลบอกว่า คุณนนกุลน่ะก็เป็นคนโน้มน้าวคนไม่เก่ง แต่ก็พยายามพูดให้เห็นอย่างยกตัวอย่างว่า ถ้าเป็นคนออกกำลังกายบ่อยๆเวลาไปตรวจเลือดตรวจอะไรอ่ะ มันกำมือนิดนึงมันก็จะเจาะเลือดเห็นเส้นเลือดได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเนี้ย เวลาจะเจาะเลือดที่มันหาเส้นเลือดยากอะไรอย่างเงี้ย คือฟังคำสัมภาษณ์คุณนนกุลนะ แมนแท้ๆ ผู้ชายแท้ๆ จะพูดอะไรก็มีหลักมีการไปหมด มีเหตุมีผล นะคะ ก็เลยย้อนไปถึงตอนที่มาไลฟ์คู่กันน่ะ ใน TikTok อ่ะ แล้วคุณแอฟแค่แซวเล่นๆว่าจะไป outing ไหม คุณนนกุลก็ คือไม่รู้ว่าพูดเล่นกับพูดจริงหรืออะไร คุณนนกุลก็พูดไม่ถูก เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณแอฟถามในแนวไหน คือไม่เข้าใจความรู้สึกกระจุ๋มกระจิ๋มของผู้หญิงนะ เพราะคุณนนกุลออกจะเป็นเหตุเป็นผล เป็นผู้ใหญ่เกินตัวต้องพูดอย่างนี้ นะ <laughs> พอคราวนี้ก็เลยแต่แฟนๆอินเตอร์ที่เขาเอาคลิปนี้มาลงอ่ะ เขาพูดคำพูดได้น่าประทับใจอ่ะ เขาแปลเป็นไทยออกมาก็คือเหมือนที่หน้าปกที่เอทำไปนั่นแหละค่ะ บอกว่าคำสัมภาษณ์คุณนนกุลนะ ไม่มีคำว่ารักสักคำหนึ่งเลย แต่ทุกคำที่พูดออกมา มันหมายความว่ารัก เออ กินใจอ่ะ กินใจคือแบบ ต้องบอกก่อนว่าแฟนอินเตอร์เขาลึกซึ้งอ่ะ เขามองอะไรเขาแบบ อืม เนี่ย ไม่มีคำว่ารักก็ไม่มีจริงๆนะ ไม่มีคำว่ารักสักคำเลย แต่ทุกคำที่พูดออกมา มันหมายถึงคำว่ารักนั่นแหละ เออ ก็อยากจะให้นะ ผู้ชายไทยหรือผู้หญิงไทยหรือว่าคนไทยที่ได้ดูคลิปนี้อะ เวลารักใครสักคนอ่ะ เราไม่ต้องมาพูดพร่ำบอกว่าฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ย แต่แสดงออกให้มันมากกว่าคำพูดออกมา อืม ใช่ไหม ที่คำภาษาอังกฤษเขาจะมีคำพังเพย สำนวนไม่ใช่คำพังเพย สำนวนว่าอะไรนะ ที่แปลเป็นไทยบอกว่าการกระทำมันพูดเสียงดังกว่าคำพูดอ่ะ จำ จำคำภาษาอังกฤษไม่ได้แต่แปลออกมาประมาณเนี้ย การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูด เออ ถ้าแปลอย่างเงี้ย เฮ้ย กินใจ กินใจ กินใจมากๆ คือคำพูดของแฟนๆชาวจีนที่เขามองความรักของคุณแอฟกับคุณนนกุลครั้งนี้นะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะ มาดูคอมเมนต์แรกจากแฟนๆอินเตอร์กันเลยละกันเนาะ ไม่รอช้า อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ้งอ่ะ ซึ้งกันไหมคะ คือ เออ มันดีจริงๆด้วยอ่ะ คำสัมภาษณ์นี้ก็คือจะพูดว่า คือนักข่าวก็พยายามถามนะ ทำไมหรอ คุณแอฟเขาป่วยบ่อยหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณนนกุลก็บอก อืม ก็ไม่เชิงหรอก ผมยังป่วยบ่อยกว่าอีก แต่ว่าคุณแอฟเวลาป่วยทีป่วยหนัก เออ ก็เพิ่งรู้เนาะ ก็ตั้งแต่คุณแอฟเข้าวงการมาก็ยังไม่เคยเห็นข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลเนาะ เออ แต่พอเป็นทีเป็นหนักคุณนนกุลบอกนะคะ ก็เลยเป็นห่วงคุณแอฟ อ่ะ มาดูคอมเมนต์แรกเลยค่ะ จากเจ้อเจียง เจ้อเจียงบอกงี้ โอ้ยพี่เขยรักพี่สาวมากๆเลยอ่ะ ก็คือพี่เขยรักพี่แอฟมากๆเลยอ่ะ ตัวฉันเองอ่ะก็รักพี่แอฟ ก็หวังว่าพี่แอฟกับพี่เขยอ่ะ จะได้มีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะ เออ นะคะ ถัดมาจากซานซีค่ะ บอกว่า โอ้โห คุณนนกุลมาลุกใส่แว่นอย่างเงี้ย หล่อชิป เออ ถ้าแปลเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายๆนะก็คือหล่อมากนะคะ เออ ถัดมาจากไหหนาน ไหหนานบอกว่า อันนี้เป็นสัมภาษณ์ของวันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ของวันนี้หรอกค่ะ แต่ก็ล่าสุดแหละนะ อันนี้ถัดมาจากอันเวย์ อันเวย์บอกหวานมากๆนะคะ เขาบอกทุกครั้งที่คุณนนกุลให้สัมภาษณ์นะ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง <laughs> นะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะปากกว้างมาเลย ทุกครั้งที่คุณนนกุลให้สัมภาษณ์ไม่เคยทำให้ผิดหวัง อืม นะ ถัดมาจากอันเวย์อีกคน อ๋อ คนเมื่อกี้ละค่ะ แล้วเขามาโพสต์อีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า คลิปสัมภาษณ์อันนี้ฉันดูหลายรอบมากๆ นะ ฉันมาคิดดูแล้วนะ คุณนนกุลน่ะเขารู้สึกจะให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นพิเศษ น่าจะมองไกลไปถึงเรื่องของการมีบุตรนะคะ เพราะว่าเรื่องของการมีบุตรเนี่ยสุขภาพแข็งแรงต้องมาก่อนเลย แล้วก็หัวเราะปากกว้าง เออ น่ะ แฟนอินเตอร์เขาลึกซึ้งจริงๆนะ เขามองอะไรเขามองยาวเลยนะ ถัดมาจากหูเป่ย หูเป่ยบอกว่า ไม่ได้พูดอะไรมากแต่บอก ใครๆเรียกเฉยๆว่า พี่แอฟพี่เขย แล้วก็ส่งหัวใจให้นะคะ ชงชิ่ง ชงชิ่งบอกว่า ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ ยาวๆไปเลยนะ อืม ถัดมาจากกันซูค่ะ กันซูบอกว่า โอ้พี่เขยรักพี่สาวมากๆเลยอ่ะ สู้ๆนะ นะคะ จากเหลียวหนิงให้ดอกกุหลาบมาด้วย อ่ะ แล้วจากนั้นก็เหอนาน กวางตุ้งก็ให้สติกเกอร์เต็มเลย สติกเกอร์หัวใจบ้าง ดอกไม้บ้างนะคะ ถัดมาจากเหลียวหนิงบอก โอ้โห เขาบอกว่า อือหือ คุณนนกุลให้สัมภาษณ์ทีนี่มีอึ้งอ่ะ มีจึ้ง ก็คือประทับใจนั่นล่ะ เออ ก็เรียกได้ว่ากินใจแม่จีนมากๆนะ โอ้ เขาดูแล้วเขาก็อินไปด้วยอ่ะกับคำสัมภาษณ์นะ แสดงว่าเขาประทับใจในช็อตที่พูดถึงคุณแอฟ <laughs> เรื่องซีรีส์ว่าเป็นยังไงยังไม่ได้เอามาลงอะไรเท่าไหร่เลยนะ แต่ถ้าเป็นช็อตไหนที่พูดถึงคุณแอฟอะ ทันทีเลยค่ะ เอาโพสต์ลง ทันที ทันที คราวนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งเห็นพูดกันเยอะเลยบอกว่า เธอ คุณแอฟเขาใช้คำว่าแฟนแล้วนะ เออ เอก็นึกว่าเอตกข่าวอะไร อ๋อ เออ คลิปเนี้ย แม่จีนก็อึ้งเหมือนกัน เออ ไม่แพ้คนไทยเลยเดี๋ยว จะมาทำอีกคลิปหนึ่งคลิปแยกออกมาแล้วกันกลัวว่าคลิปมันจะยาวไปนะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครเห็นด้วยกับแฟนอินเตอร์มาแบบ ไม่ต้องพูดคำว่ารักสักคำ แต่ทุกคำที่พูดออกมามันคือความรักเนี่ย จริงไหม เอว่าจริง แล้วมันก็กินใจมากกว่าที่จะพูดคำว่ารัก คำว่ารักจำเป็นไหมจำเป็น แต่การกระทำสำคัญกว่า เออ เอมองในมุมนี้นะ อ่ะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะ สำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ